สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุนะครับพาพี่ๆน้องๆคนรักกวางนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้สืบเนื่องจากคลิปต่างๆนะครับ ที่มี feedback มาอย่างมากนะครับ ที่อยากจะเห็นการเจริญเติบโตของด้วงกว่างที่ตอนนี้ผ่านมาแล้ว เก้า เดือนถึง สิบ เดือนนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปด้านบนจะเห็นว่าผมเริ่มลงกว่างประมาณเดือนตุลาคมนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมต้นเดือนนะครับ ผมจะลองมารื้อถังนะครับ ที่เราได้เพาะกว่างไว้ว่าตอนนี้การเจริญเติบโตของเขาจะไปถึงไหนแล้วนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆติดตามนะครับ ผมเดานะครับ ตอนนี้เขาอาจจะเริ่มเข้าดักแด้บางตัวก็อาจจะเริ่มมีเขาให้เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะรื้อถังให้ดู
Okay.
เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ค่อยๆนะครับ เพราะว่าบางตัวอาจจะยังมีความอ่อนแออยู่นะครับ อาจจะเป็นตัวอ่อนอยู่ หรือว่าบางตัวอาจจะเริ่ม เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย โอ้
อุ้ย
กว่างใหญ่นะครับเนี่ย กว่างโซ้งนะฮะเนี่ย
อุ้ยเขาโตแล้วอ่ะ
โอ้ ตัวนี้เริ่มแก่แล้วนะครับ
อุ้ยมาเมื่อ
เดี๋ยวๆผมผมจะเริ่มเขี่ยให้ดูนะครับ โอ้ย ปีก่อนนะครับ เราประสบปัญหากว่างจะเป็นกว่างกิกว่างที่ไม่สวยนะครับ เพราะว่าสายพันธุ์นะครับ อาจจะไม่ค่อยดีบวกกับอาหารนะครับ ปีก่อนผมถือว่าปี สองห้าหกสาม นะครับ ผมเลี้ยงอาหารที่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ปีนี้ผมได้ซื้อแมทกว่าง หรือว่าเป็นแมทผสมอย่างดีนะครับทำให้นะครับ เดี๋ยวเราดูผลงานของปีนี้นะครับ หนึ่งสายพันธุ์ดีนะครับ สองอาหารดีนะครับ อุณหภูมิเหมาะสมเราจะได้อย่างนี้นะครับ โอ้แขนขาครบ ตัวโตมากนะฮะเนี่ย น่าจะอยู่ที่ สองจุดห้า ได้นะครับ ยังโตได้อีกนะครับ สีแบบนี้คือสีที่เพิ่งเข้าดักแด้ได้ไม่นานนะ จะใช้เวลาอีกประมาณ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันนะครับ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันเขาจะลอกคราบอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นกว่างที่มีเปลือกแข็ง นะครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้ วันนี้นะครับผมจะพิเศษนะครับ ผมจะมาสอนพี่ๆน้องๆทำโพรงเทียม เห็นไหมครับ นี่คือโพรงแท้ของเขา โพรงที่เขาทำเองแต่เราจะมาสร้างโพรงเทียมให้เขาอยู่ หรือว่าแยกให้เขาอยู่นะครับ
Okay.
เพื่อที่จะป้องกันพวกเขาขาต่างๆให้สมบูรณ์มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดู เอาอีกแล้วนะครับ ถังเดิม ถังนี้เราจะมีห้าตัวนะครับ นี่ตัวที่สองพร้อมแล้วครับเนี่ย โอ้ พร้อมแยก ต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเอาเขาออกมา โอ้ เจอละ เนี่ยเห็นไหมครับ การที่เราไม่แยกนะครับ แล้วเขาอยู่เองตามธรรมชาตินะฮะเสี่ยงที่เขาของเขาจะงอนะครับ เนี่ยแบบนี้เริ่มงอแล้ว อาจจะใช้ชนไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปนะครับ เราจะรักษาเขาแบบนี้ลำบากนะครับ เป็นจุดอ่อนของการเลี้ยงกวางนะครับ ธรรมชาติที่เขาออกมาบิดบิดเบี้ยวๆก็เพราะว่าสภาพดินหรือว่าหรือว่ามีสัตว์อื่นรบกวนนะครับ หรือว่ากวางด้วยกันเองเนี่ยเขาเบียดเสียดกันนะครับ อยู่ในถังต่างๆ มีจำนวนเยอะมากๆ เขาของเขาก็จะ เสียรูปแบบนี้นะครับ แบบนี้ชนไม่ได้แล้ว แต่เราก็เลี้ยงดูแลเขานะครับ โอเค ทำพง อุปกรณ์วันนี้นะครับ ที่เราเตรียมไว้ อุปกรณ์พวกนี้เราหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะครับ เป็นแก้วชาไข่มุกนะครับ ดูขนาดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรนะครับลองดูขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็ประมาณ สิบสองเส้นนะครับสิบเซนแล้วก็มีฝาปิดแบบนี้มีรูระบายอากาศด้วยนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำเราใช้แมทกวางที่เขาอยู่นี่แหละครับ
Okay.
แต่ต้องเป็นแมทที่มีความชื้นนะครับ บีบเสร็จต้องเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ต้องเป็นก้อน บีบตัวไม่มีน้ำแต่จับตัวเป็นก้อนนี่คือสภาพที่เขาชอบอยู่นะครับ เริ่มใส่เลย เราเริ่มลองตรงนี้หนาสักเซนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกดให้แน่นนะครับ
Okay.
เราเอาสากครกนะครับ สากตำส้มตำพวกนี้นะครับ เอาเป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วเราค่อยเติมแม็กเข้าไป กดให้แน่นนะครับเท่าที่จะแน่นได้กดให้แน่นที่สุด เติมแล้วกดกดกดไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะรอบสากตัวนี้นะครับ กดให้แน่น
สวยใหญ่มาก
กดให้แน่นไม่ให้โพรงเขาถล่มนะครับ ใส่ไปทีละชั้นละชั้นนะครับ สังเกตแมทต้องมีความชื้นนะครับ ถ้าไม่ชื้นเขาจะไม่จับตัวนะครับ เอาละครับ พอแน่นเต็มหมดแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆหมุน หมุนสากนะครับ เป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ บางท่านก็อาจจะมีอุปกรณ์ทำโพรงเทียมด้วยนะครับ แต่เราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ สิ้นเปลือง เน้นการกดให้แน่นนะครับแล้วค่อยๆเอาสากออก กดรอบๆนะครับค่อยๆยกออกนะครับ
แต่เหมือนจริงเลยอ่ะ
แล้วเราค่อยแต่งปากขอบให้นิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ อ่าเศษแมทพวกนี้นะครับ อาหารพวกนี้หล่นลงไปในโพรงเขานะครับ
Okay.
สังเกตโพรงต้องมีความลึกพอสมควรแล้วเราค่อย ค่อยๆจับนะครับ ตัวเขายังอ่อนอยู่นะครับ เขาโดยเฉพาะเขาระวังเขาหักบิดเบี้ยวนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเขาของเขาบิดเบี้ยวได้นะครับ ค่อยๆวางลงไปเรียบร้อย สังเกตนะครับ โพรงตรงนี้ต้องสูงกว่าเขาของเขาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ ตรงนี้นะครับให้มีความลึกพอสมควรนะครับ ไม่ให้ตื้นเกินไป ความชื้นของเขาจะต้องรักษาความชื้นไว้นะครับ เสร็จแล้วปิดด้วยกระดาษแข็งหรือว่าฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะครับ วัสดุง่ายๆปิดไว้นะครับ บังให้ไม่ให้เขาโดนแสง หรือว่าความชื้นระบายออกมากเกินไปก็จะทำให้เขาลอกคราบยากนะครับ ต้องรักษาความชื้นให้เขานะครับ ปิดด้วยฝานะครับที่เราเตรียมไว้ เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งตัวนะครับ การทำโพรงเทียม เห็นไหมครับ บางตัวก็ยังไม่พร้อมที่จะเข้าดักแด้ แต่เขาก็เริ่มสร้างโพรงนะครับ ตัวนี้ยังเป็นลักษณะของหนอนอยู่ เห็นไหมครับ มีโพรงเหมือนกัน แต่ว่าตัวของเขาก็จะย่นๆ แล้วก็สีน้ำตาลแก่นะครับ พร้อมที่จะเข้าเป็นดักแด้ต่อไป เดี๋ยวเราก็ทำโพรงเทียมให้เขาได้เหมือนกันนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะเริ่มเป็นตัวสภาพแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ คอกเดียวกันนะครับ แต่ว่าเจริญเติบโตต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกัน
Okay.
ตัวสุดท้ายในถัง มาลุ้นดู นี่อ่าเจอละ เห็นไหมครับ อ๋อ หนอนใหญ่นะครับ อาจจะเป็นตัวผู้นะครับ แต่ว่าเจริญเติบโตช้ากว่าเพื่อน นี่ครับ เห็นโพรงที่เขาปั้นเองไหมครับ ก็จะมีความแน่นนะครับ แข็ง
ขอจับหน่อย
นี่ครับ
โอ้ยแข็ง
นี่เห็นไหมครับ โพรงของเขาเขาทำเอง ก็เหมือนคล้ายๆที่เราทำนั่นแหละครับ
อุ้ยแต่เข่าแข็งมากเลยอะ
แต่เขาจะมวนแน่นนะฮะเขาทำจนเรียบเลยนะครับ
แน่นมากอะ แน่นมาก เป็นโพรงแน่นมาก
ไหน หมดแล้ว ห้าตัว เห็นไหมเขาปั้นก้อนเห็นไหม เหมือนปวกเลย